ครับสวัสดีครับทุกทุกท่านครับขอต้อนรับเข้าสู่ช่องเท่าเสียงรอและส่องของเสียน้ำยิ้มเสียงน้ำยมนะครับวันนี้ผมจะมาเก็บทุกเรื่องงานประเด็กวันนั้นครับตีบาเปิดมาทำลง้งทานแต่เราบม่ได้เสนอเปิดลงซื้อครับวันนี้ผมจะมาน้ำเสนอครับกร,รับน้องมนี่น้ำสำหรับ ท่านมีอุปกรณ์หุ่นนะครับลงทานไม่ด้วยการลงเทานครับก็ได้ใส่เจ็บตกโอ้ยอํานอยเท้ามาล้มครอบญาติพี่น้อกครอบไม่นะครับอันนี้นี่นี่ล้านคนหลวงมีนิ้แม่อันนี้คนงาบอยู่นี่สามคนนะนี่มีคนงาบอยู่นี่สาม ตะบนเฉลี่ยดำนั่นน่ะจิ้เล่นจิ้วหันชื่อคือเด็กเส้นนะครับเด็กเส้นขอบคุณนะครับก็หลวงคิดแม่พ่อทิศานพ่อบุตรลูกหลานทุกคนนะครับอ่าครับนี่น้องเนี่ยครับครับลูกย้มาอีกลงท้ายหนึ่งครับครับป้าโซตะไปด้วยกินดำสาไทย แม่แม่จานสีมะลาครับราพอนปดิษฐ์สีเป็นเจ้าของการน้องสาวเจ้าของการลูกเาคำเด่นครับเพื่อนักทีว่าเนาะอันนี้น่าเบี้ยวเดี๋ยวจะมาจิ้มสก๊อก่อนครับของก๋สมุนไพรอันนี้จานสีมะลาครับเจ้าของการครับการติดรอยผ้าครับนี่นะไปตะกอนน้อยครับ อาอันนี้นี่ส้มตำของแม่หลวงวานเจมส์พุทธโคในพ่อหลวงคนไหนหลังงอยู่่เมมแครับพ่อหลวงคนไหนครับพ่อหลวงอยู่หน้าพี่อันนั้นคือเสือเหลืองนั่นก็ไม่ใช่ขอบคุณมากนะครับที่มาช่วยครับอย่าอู้ถ่ายกับอู้มาได้มันบอกแข็งแรงครับกันเลยช่วยภาษาท้องถิ่นนะครับ 好。